สวัสดีครับ ผมฤทธิชัยจากบริษัท BPS Instrument นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องทดสอบอเนกประสงค์ขนาด สองร้อย ตันนะครับ ที่ทางเราทำการ Upgrade ด้วยชุดควบคุมของ Doli นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมนี รุ่น EDCi สองสิบ พร้อม software ลิขสิทธิ์ครับ ครับ ในส่วนของชุดควบคุมนะครับทำจากวัสดุโลหะ มีช่องสล็อตยื่นออกมานะครับ เพื่อง่ายต่อการเสียบใช้งาน และชุดควบคุมตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยการเชื่อมต่อระบบแลนนะครับ ในส่วนเซ็นเซอร์วัดระยะนะครับ จะเป็น Rotary Encoder ครับ มาที่ส่วนของ software นะครับ จะมีตัวของ Dongle นะครับ เป็นตัวยืนยันลิขสิทธิ์ในการใช้งาน software ครับ แฟลชไดรฟ์ข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นตัวโปรแกรมครับ ไว้สำหรับการติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องคอมพิวเตอร์ครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในการใช้งาน software และฟังก์ชันต่างๆของ Test Motion นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอให้บริเวณนี้เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ตามมาได้เลยครับผมอันดับแรกนะครับ ให้ทำการเปิดล็อกเกอร์ออกมานะครับ เพื่อทำการเปิดเบรกเกอร์ main ตัวนี้นะครับ step ที่สองนะครับทำการเปิดเครื่องสำรองไฟตัวนี้เลยครับ หลังจากที่เปิดเครื่องสำรองไฟเสร็จแล้วนะครับ ให้มาเปิดสวิตช์ชุดควบคุมทางด้านข้างเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ไฟของชุดควบคุมภายในตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ทำการหมุนสวิตช์ไปทางด้านขวานะครับ เพื่อเปิด on ตัวควบคุมภายในครับ ครับ หลังจากที่เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ให้ทำการเสียบ dongle เข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ ตัวนี้นะครับครับ หลังจากที่เสียบ dongle แล้วนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรม Test and Motion เลยครับ
หลังจากที่เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ให้ทำการเลือก Method การทดสอบที่ต้องการเลยนะครับผม ในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็น Compression นะครับ จากนั้นให้เลือกที่ Config ครับ เลือก Result เพื่อเลือกค่า Result ต่างๆ ที่ต้องการจะให้แสดงนะครับ จากนั้นมาที่ Test Data ครับ ในส่วนนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลของชิ้นงานทดสอบครับ หรือถ้าใครต้องการจะเพิ่มเติมสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยครับ ผมจะลองตั้งดูว่า Specimen Type นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ และหากต้องการให้หน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาก่อนการทดสอบนะครับ ให้เลือกที่ Read Test Data Before ครับ Dimension นะครับ ผมจะเลือกแบบ Flat นะครับ ส่วนต่อมาครับ เป็น Test Procedure ในส่วนนี้จะเป็นการกำหนดความเร็วของการทดสอบนะครับ อ้างอิง วี ศูนย์ วี หนึ่ง จากหน้านี้ครับ หลังจากที่ผมเซตค่าทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ กดโอเค กด on pump เลยครับ แทศูนย์ที่ X head นะครับ แล้วให้เลื่อนกระบอกขึ้นไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิล จากนั้นนะครับ ให้นำชิ้นงานเข้าเครื่องทดสอบเลยครับ กดรีโมทควบคุมนะครับ Up Down เพื่อทำการเลื่อน Cross Head เข้ามาใกล้ชิ้นงานให้ได้มากที่สุดครับ หลังจากที่ใส่ชิ้นงานแล้วนะครับ ให้ทำการแทศูนย์ที่ X head และ Force นะครับ ให้เป็นสีแดง หลังจากนั้นสามารถกด Test ได้เลยครับผม นี้จะเป็นหน้าต่างที่เราได้เลือกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สามารถกรอกข้อมูลต่างๆลงไปได้เลย ให้กดโอเค จะเป็นการเริ่มการทดสอบทันทีครับผม อันนี้เครื่องหยุดแล้วนะครับ เนื่องจากเราได้ทำการตั้งค่าในส่วนของตัว End of Test ไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้กด Return ครับ แล้วนำชิ้นงานออก เมื่อต้องการจะเซฟข้อมูลนะครับ ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ เลือกเซฟเป็น เอ็ม วี แอล และ ที อาร์ เอส นะครับ สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับผม ที อาร์ เอส ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งชื่อได้เหมือนกัน กดเซฟครับ หลังจากที่เซฟแล้วนะครับ เราต้องการจะ Export ข้อมูลครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับผม